ครับ ก็ สวัสดีนะครับทั้งที่เลี้ยงน้องเลี้ยงนะครับทั้งที่อยู่ใน ห้องประชุมชั้น 5นะครับแล้วก็ที่ ออนไลน์อยู่ในจังหวัดแล้วก็ในอำเภอนะครับ หลังจากที่เราทำงานกันมานะครับ3 เดือนนะครับโดยประมาณแล้วก็ เราได้ เตรียมความพร้อมของพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็พี่เลี้ยงได้ไปช่วยในการจัดการเรียนรู้ให้กับน้องนะครับ ก็บางส่วนก็ได้ตามกันอยู่ใน ไลน์นะครับที่ได้ส่งกันมาแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวนะครับใน Facebook ของพวกเราบ้างอะไรบ้างแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเราก็ได้ฟังกรณีตัวอย่างไปแล้วนะครับ ช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเป็น2ประเด็นนะครับที่ตากับผมจะได้ชวนคุยเรื่องแรกก็คือจากที่ทำงานมาแล้วมันมีบทเรียนอะไร นะครับเป็นช่วงแรกซึ่ง ในแต่ละประเด็นของบทเรียนก็จะมีเขต นะครับที่จะช่วย ประมวลนะครับแล้วก็ได้นำเสนอนะครับประเด็นอะไรเดี๋ยวตาจะช่วยแล้วก็ ในแต่ละเขตก็จะมีสุ่ม นะครับจังหวัดด้วยที่จะให้สู่บทเรียนของจังหวัดด้วยนะเป็นช่วงแรกหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของการขับเคลื่อนในช่วงต่อไปของปี 64นะครับก็จะเป็นสองวาระ ของการคุยที่ต่อเนื่องกัน ก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าบางเขตนี่แบตจะหมดแล้วนะครับสงสัยว่ากำลังออนไลน์อยู่ในสนามหรือเปล่านะครับ เราจะเริ่ม ยังไงก่อนจ้ะก็คือว่ามีประเด็นเนาะ ในการสรุปการรู้นี่อยู่สี่ประเด็นนะครับที่เราจะได้คุยกันแล้วผมคิดว่า นอกจากที่เราได้มอบหมายแล้วก็จะสุ่มแล้วเนี่ยจังหวัดอื่นก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้เนาะ
ครับอาจารย์
ประเด็นแรกจะเป็นเรื่องของ การเรียนรู้ในหลักสูตรนะครับเราจะดูผลของการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ใน4ระดับ
ครับ
ใช่ไหมระดับแรกเป็นระดับไหนครับ
อันดับแรกคือผลที่เกิดกับตัวพี่เลี้ยงแล้วก็น้องเลี้ยงนะครับ
ครับอันนี้เป็นประเด็นแรกที่อยากจะให้ถอดบทเรียนแล้วก็ สรุปกันว่าแน่นอนแล้วเป้าหมายของการที่เราทำงานเรื่องนี้มาก็คือจะพัฒนา เตรียมความพร้อมทั้งตัวพี่เลี้ยงเองตัว mentor แล้วก็ตัวของน้องเลี้ยงตัว
ครับ ครับ
mentee เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากจะมาฟังแล้วก็สรุปกันว่า จากที่เราได้ทำงานแล้วก็เตรียมการและทำงานกันมาเนี่ยพี่เลี้ยงเนี่ยมีผลการเปลี่ยนแปลงอะไรน้องเลี้ยงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
คือตัวคน
ใช่ครับ
นะครับสองระดับประเด็นที่สอง
ก็คือผลที่เกิดกับตัวงานส่งเสริมการเกษตรของเรา
ครับตัวเนื้องานของการส่งเสริมการเกษตรนะครับซึ่งเท่าที่ผมทราบเนี่ยเรา ทั้งในตัวงานส่งเสริมนี่ก็มีแยกประเด็นออกไปหลายเรื่องมากที่ไป
ครับครับ
เอาสิ่งที่เราได้ฝึกและเตรียมไปบูรณาการกับงาน
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำแผนพัฒนาการเกษตร
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าเฉพาะประเด็น
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีตั้งแต่ที่เราคุยตั้งแต่ต้นนะว่าหลักสูตรเนี้ยเราอยากจะให้เอาสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยไป
ครับอาจารย์
บูรณาการและปรับใช้ในงานประจำที่เราดูแลอยู่
ครับ ครับ
ในภารกิจของนโยบายที่เรารับผิดชอบอยู่อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเรามาฟังว่าผลการเปลี่ยนแปลงของตัวงานเนี่ยมันดีขึ้นอย่างไรบ้างหรือเปล่า
ครับ งาน ครับ
ประเด็นที่สาม
ก็คือผลที่เกิดกับหน่วยงานหรือองค์กรนะครับเกิดอะไรขึ้นมาบ้างครับอาจารย์
ครับ ในตัวองค์กรเราไม่ว่าจะเป็นในระดับอำเภอระดับจังหวัด
จังหวัดครับ
ระดับเขตนะครับหรือว่าระดับกรมก็สะท้อนได้เหมือนกันนะครับในแง่ของหน่วยงานเนี่ยการทำงานหรือว่าการได้ จัดรูปแบบแบบนี้หรือว่าทำงานแบบนี้แล้วก็ได้เรียนรู้แบบนี้เนี่ย งานของเราหน่วยงานเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ครับ
นะครับอาจจะรวมถึงการบริหารจัดการขององค์กรด้วยก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สามแล้วก็ประเด็นที่สี่ของการเปลี่ยนแปลง เราดูไปที่กลุ่มเป้าหมาย
ก็คือตัวเกษตรกรเลย
ตัวเกษตรกรที่เราลงไปทำงานด้วยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนี่คือสี่มุมมองหรือสี่มิติของการมองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากงานที่เราทำงานกันมา ประเด็นที่สองเนี่ยเราอยากจะรู้ว่า ข้อค้นพบที่น่าสนใจ จากการเรียนรู้หลักสูตรเนี่ยมันมีประเด็นมีข้อค้นพบอะไรที่เด่นๆน่าสนใจบ้าง นะครับมีกี่ประเด็น
ครับ
อันนี้ก็ลองดึงให้หน่อยนะครับประเด็นที่สามเนี่ยเราจะวิเคราะห์ปัจจัย ว่าการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยการจัดการแบบนี้ปัจจัยต่อความสำเร็จมันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ครับ
ให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเติมเต็มกันไปเรื่อยๆก็จะได้
ครับ ครับ
ตอบโจทย์ว่าการจะขับเคลื่อนต่อในอนาคตเนี่ยปัจจัยที่เราต้องจัดการมันคืออะไร
ครับ
สุดท้ายก็คืออยากจะรู้แนวทางในการพัฒนาหลักสูตรในอนาคต
ครับ
ว่าหลักสูตรแบบนี้เนี่ยหรือหลักสูตรลักษณะนี้ในอนาคตเนี่ย จะพัฒนายังไงสองมิตินะหนึ่งคือกระบวนการ สองก็คือตัวเนื้อหา
ครับ
นะครับนี่คือสองประเด็นของประเด็นที่สี่แล้วก็ คิดว่าจากแนวทางที่เราจะเดินต่อในอนาคตมันจะโยงมาสู่วาระต่อไปที่เราจะพูดก็คือการขับเคลื่อนงาน
ครับ
ปี
ครับ
64นะก็จะเป็นแบบนั้นเพื่อไม่เสียเวลา
ครับก็
จะเริ่มจากที่ไหนก่อน
ที่ส่งสัญญาณมาเป็นเขต6นะครับทางผอ.สมควรบอกว่าแบตเหลืออยู่นิดเดียวนะครับผมไม่แน่ใจเป็นแบตโทรศัพท์หรือแบตคน แบตโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ผอ.สมควรครับอยู่ในสายหรือยังครับ
ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ครับผอ.เชิญเลยครับ
ครับก็สวัสดีครับอาจารย์ครับแล้วก็
ได้ยินไหมครับ
ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
สวัสดีผมฟังแล้ว ครับคือ การเรียนรู้
ครับเชิญคุณสมควรเลยครับเขต6เชิญเลยครับ โอเคครับเห็นสไลด์ขึ้นจอแล้วนะครับ
ครับก็คือจากบทเรียนของเขต6
สัญญาณอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
คุณสมควรยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
หรือแบตหมดไปแล้ว ไม่มีสัญญาณตอบรับ มีไหม
ผออยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
ลอง ไลน์ถามนิดนึงหรือว่าจะ
เดี๋ยว
สวิตช์ไปก่อน
สวิตช์ก่อนแล้วกันครับ
ครับก็เดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่กลับเข้ามานะครับพอดีตอนนี้สัญญาณมันหายไปแล้วเพื่อไม่รอเสียเวลา เอาไปเขตต่อไปเลยครับ
อีกเขตหนึ่งออก
ของที่ไหนเอ่ย พอสมควรนะครับ
ครับ
โอเคขึ้นเลยครับเอาได้เลยครับ
ผมวันนี้
ผมเปิดสองตัว มันเข้าตัวไหนเนี่ย
พอเข้าตัวไหนก็ได้ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ผมอยู่บนโน้ตได้ยินครับนะครับ
ได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่ครับ
ก็คือบทเรียนที่
เรา
ได้นะครับ
คือเรื่องของพี่เลี้ยง
กับน้องเลี้ยง
ก็
คือเรื่องของการทำงานเป็นทีม ซึ่งทำให้ทีมเนี่ยทั้ง พี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงนะครับ ได้มีความเข้าใจกัน
ในการทำงาน
เป็นทีม อันที่สอง ก็คือ ทั้งพี่เลี้ยง และน้องเลี้ยงนะครับ เวลาทำงานจะรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง อันที่สาม ก็คือทั้งพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงเนี่ย จะเกิดทักษะ
ใน
เรื่องของการจัดเวที โดยเฉพาะเรื่องของการ สร้างบรรยากาศในการจัดเวทีนะครับ แล้วก็ทักษะที่สำคัญคือ การใช้เครื่องมือ นะครับที่จะเข้าไปทำในพื้นที่ ได้อย่างเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำให้ทั้งพี่เลี้ยง กับ น้องเลี้ยงเนี่ยมีการคิด อย่างเป็นระบบ การทำงาน และที่สำคัญ ก็คือเกิดเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงเนี่ย อันนี้ประเด็นแรกนะครับ
ส่วน
ประเด็นที่สอง คืองานส่งเสริมการเกษตร ตอนนี้ก็ทำให้การทำงาน ของ ในพื้นที่นะครับมี ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นงานที่เราไปจัดที่
ทั้ง
วิสาหกิจชุมชนสดปช สจช ที่เราต้องไปจัดกันนะครับ
ทำให้แก้
ทำให้แก้ปัญหาได้อย่างต้องกับความต้องการ
ของเกษตรกรนะ
ของเกษตรกรนะ โดย เพราะว่า
เกษตรกรได้มีส่วน
เกษตรกรได้มีส่วนร่วมกับเรานะฮะ
ร่วม
คิดร่วมคิด ร่วมวิเคราะห์ ร่วมตัดสินใจ
ดำเนิน
งานและก็ร่วมรับผิดชอบ ตรงนี้เลยมาทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ต่อไหมครับ
ส่วน
เรื่องปัจจัยผอ.เป็นไงบ้างปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่มีผล ต่อความสำเร็จ อยู่ไหมครับ
ที่มีผลต่อความสำเร็จครับ
ไม่ อยู่รู้สึกว่าสัญญาณว่าอาจจะขับรถหรือจอดรถอยู่ข้างทาง หายไปแล้ว
สัญญาณหายไปแล้ว
สัญญาณ
คือผู้
หายไปแล้วใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรฮะ กำลังขับรถวิ่งหาสัญญาณ ออนไลน์จริงๆโอเคฮะเดี๋ยวถ้าผอ.สมควรเข้ามาแล้วก็ค่อยต่อเข้ามาก็ได้ทีนี้ นอกจากเมื่อกี้ผอ.สมควรก็ได้พูดไปอยู่2ประเด็นเนาะเรื่องของตัวพี่เลี้ยงตัวน้องซึ่งเดี๋ยวทางฝ่าย ประมวลข้อมูลกำลังประมวลเดี๋ยวเราจะมาดูภาพใหญ่หลังจากที่ได้ฟังทุกเขตไปแล้วอีกทีหนึ่งเพราะเราอาจจะไม่ต้องสรุปตอนนี้เพื่อไม่เสียเวลา ทีนี้ในส่วนของเขต6เนี่ยนะอาจจะลองดูจังหวัดสักจังหวัดหนึ่งไหมครับที่เราอยากจะให้ลอง สะท้อน4ประเด็นนี้ขึ้นมาว่าเป็นอย่างไรในมุมมองของจังหวัดเอง
ได้ครับ
ไปที่จังหวัดไหนดีครับ
ของเขต6นะครับไม่ทราบว่าเพชรบูรณ์อยู่ในสายยังอยู่ในระบบไหมครับ
อยู่นะครับ
ครับ
มีน้องที่เช็คข้อมูลสัญญาณว่าเพชรบูรณ์อยู่ในระบบแล้วกำลังอยู่ในห้องประชุมอยู่นะยังไงเรามีหลักฐานอยู่ว่าท่านอยู่นะครับ ท่านต้องพูดนะครับ เพชรบูรณ์เชิญครับเพชรบูรณ์ น้องที่อยู่ทีมเพชรบูรณ์ครับทีมเพชรบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงบทบาทสำคัญเชิญครับ
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะอยู่ค่ะ
ครับเชิญครับ
ของเพชรบูรณ์นะคะที่เราได้ดำเนินการมา ที่ผ่านมานะคะของเราก็ มี พี่เลี้ยงนะคะ12คนนะคะมีน้อง43คนนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาเราได้จัดเวทีไปแล้วประมาณ3จุดนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจากการ ดำเนินงานของการพัฒนาบุคลากรทั้งสองหลักสูตรนะคะสิ่งที่ได้ก็คือเราสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะนะคะที่ได้ก็คือการทำงานเป็นทีมค่ะ ได้มากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ น้องๆสามารถ รู้จักกระบวนการจัดเวทีชุมชนนะคะรู้จักการใช้เทคนิคในการ จัดเวทีชุมชนใช้เครื่องมือโดยเฉพาะ SWOT นะคะแล้วก็ Task Matrix นะคะค่ะในส่วนนี้ของเพชรบูรณ์ก็ในชั้นนี้ก็จะได้ตรงนี้แล้วก็ในปี 64 นะคะขออนุญาต เล่า เป้าหมายของปี 64 นะคะปี 64 นี่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ ตั้งไว้ว่าจะดำเนินการทุกอำเภอนะคะในปีนี้เราดำเนินการไปประมาณ4จุดนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับถามเพชรบูรณ์ต่อน้องๆนั่งอยู่หลายคนเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนแปลงในตัวน้องเองเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในความมั่นใจหรือว่าทักษะในส่วนของน้องที่เพชรบูรณ์ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนะครับอาจจะลอง เดิมที่เราทำไม่เป็นหรือเราทำเป็นหรือว่าที่เรายังไม่รู้เราได้รู้เนี่ยลองเสนอรูปธรรมของเพชรบูรณ์นิดนึงตัวแทนก็ได้หรือว่าทีมที่อยู่ในห้องประชุมเพชรบูรณ์ลองสะท้อนตรงนี้นิดนึงครับ เชิญครับเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใครสักคนหนึ่งแนะนำตัวนิดนึงนะครับเพื่อจะได้รู้จักทั่วประเทศ มีโอกาสที่จะมีคนรู้จักทั้งหมดทั่วประเทศยากนะครับ รีบเสนอเลยครับ
ค่ะอาจารย์ นางสาวธัญรัตน์ภัทรชนนท์วรพลค่ะ นักวิชาการส่งเสริมชำนาญการค่ะ จากการลงเวทีของในส่วนของพี่เลี้ยงนะคะ ก็ ในเราก็จะได้เทคนิคที่เราจะแนะนำให้กับน้องๆ แล้วก็วิธีการเตรียมข้อมูลนะคะ ในการลงพื้นที่แต่ละครั้ง เราก็จะช่วยเสริมให้น้องนะคะ ในการ ดึงข้อมูลจากชุมชน การ แล้วก็เทคนิคที่สำคัญก็คือการดึง ใช้เครื่องมือนะคะ อาจารย์ในพื้นที่ส่วนมากน้องๆเนี่ยจะถนัดในส่วนของการสวอตการใช้บัตรคำนะคะ แล้วก็ mind map นะคะ ในการดึงข้อมูลแต่ละครั้ง อันนี้ก็จะให้น้องในการ เสริมสร้างนะคะ แล้วก็นำเทคนิคนี้ไปใช้กับชุมชนหรือตำบลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ค่ะ อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ตัวน้องเลี้ยงคนนะครับน้องเลี้ยงอยู่ในห้องประชุมใช่ไหมครับเพชรบูรณ์ ที่นั่งหน้าอ่อนๆกันอยู่เนี่ย เห็น
อ่อน
ยังอยู่
ๆอาจารย์จำได้
เชิญครับน้องเลี้ยงช่วยสะท้อนนิดนึง เวลาอีกนาทีของเพชรบูรณ์ของเขต6 เชิญครับ
พี่ดี
น้องเลี้ยงเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันชื่อนางสาวกาญจนาลมทองโปร่งนะคะ ก็ได้จากที่ได้ลงพื้นที่อะค่ะ ก็ได้เห็นถึง เทคนิคของรุ่นพี่อะค่ะ ที่ได้แสดงให้ดูว่าเขามีเทคนิคในการดึงศักยภาพดึงให้เกษตรกรนะคะได้มีแนวร่วมนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการจัดเวทีในแต่ละครั้งนะคะแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัตินะคะ ตั้งแต่ เป็นฟาค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นทั้งกระบวนการเป็นแค่บางช่วงเนี้ยค่ะ แล้วก็ได้ฝึก
อืม
แยก ข้อมูล แล้วก็จับประเด็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ได้ฝึกจริงในเวทีค่ะ ในพื้นที่
อืมอืม ประทับใจอะไรในตัวพี่เลี้ยงบ้างไหมครับสักประการหนึ่ง พอจะประทับใจอะไรบ้างไหม
ก็ ประทับใจตรงที่คอยเป็น พี่เลี้ยงคอยสนับสนุน เวลาที่เราทำไปแล้วบางครั้งเราอาจจะแบบว่า ไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือว่ามันดีไหมอย่างเงี้ยค่ะพี่เลี้ยงก็จะคอย เสริมเพิ่มเติมให้อะค่ะ ภายหลังจากที่เราได้ลงเวทีไปแล้วอะค่ะ
โอเคเป็นไงจ๊ะฟังเขต6ตอนต้นแล้วก็ฟังน้องเป็นตัวแทนของเขต6เนาะจากเพชรบูรณ์ทั้งตัวพี่เลี้ยงแล้วก็ตัวน้องเลี้ยง ก็เป็นแนวโน้มที่ดี
ครับ
นะครับกับงานที่ผ่านมาการได้ฝึกการสร้างความมั่นใจการฝึกทักษะแล้วก็ที่ประเด็นก็คือเรื่องของการรู้จักการจัดเวทีรู้จักมีทักษะพัฒนาทักษะอะไรหลายอย่างนะครับก็เป็นความประทับใจเนาะ
ครับ
ที่คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนนครับที่เลี้ยงเรา ไม่ต้องเกรงใจนะเขาไม่มองตอนนี้ผมเห็นอยู่ น้องให้เขากี่คะแนนดี10คะแนนให้สักกี่คะแนน ไม่กล้าตอบครับ สัญญาณหายเลยพอถามให้คะแนนสัญญาณขาดทันทีพี่
นิ่งไปเลย
รีบสวิตช์ปิดไปเลยนะครับขอบคุณเขต6แล้ว
เหมือนผอ.สมควรเข้ามาในระบบแล้ว
พอสมควรเข้ามาไหม อยู่ไหมครับพอสมควรอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
ใช่ไหมครับ ตอนนี้
ครับ
แอบข้างทางเลยใช่ไหมครับ
ก็รถเบาอยู่
โอเครถพออยู่พี่จอดรถก่อนนะครับ พอจอดรถก่อนนะครับผมเห็นรถกำลังวิ่งฉิวเลยเนี่ย
รถ
พอเสนอไปแล้ว 2ประเด็นครับผอช่วยวิเคราะห์ต่อ
รถ
ประเด็นเรื่องปัจจัยแล้วก็เรื่องแนวทาง
ครับ ปัจจัยแห่ง ตอบแล้วนะครับได้ยินไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการเรียนรู้นะครับ อันที่หนึ่ง คือผู้บริหารเนี่ยมีความสำคัญมาก ในการที่จะต้องสนับสนุนเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้ สองพี่เลี้ยง เองต้องมีความรู้และก็สามารถให้คำแนะนำได้ เสียสละนะ แล้วก็มีเทคนิคในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ไปยังน้องนะ อันที่สามน้องเองน้องเลี้ยงเองจะต้องการเรียนครั้งนี้จะต้องสมัครใจและสนใจในการเรียนรู้และก็ต้องตั้งใจ นะที่จะเรียนรู้นะครับถึงมีอะไรก็จะต้องหาวิธีการเข้ามาเรียนรู้ให้ได้นะครับ อันที่สามอันที่สี่คือช่วงเวลาในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะ ถ้าเป็นไม่ได้แล้วอยากให้มันสอดคล้องกับระยะเวลาที่เหมาะสมเพราะตอนนี้มันสถานการณ์หลายๆอย่างเข้ามาไม่ใช่โควิดอย่างเดียวงานอื่นที่แทรกเข้ามาทำให้น้องไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดกระบวนการ แต่อีกอันหนึ่งคือการบูรณาการของทีมงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเขตก็ดีของจังหวัดก็ดีนะที่เป็นทีมงานที่เลี้ยงเนี่ยทั้งสี่กลุ่มสี่ฝ่ายเลยนะครับไม่ว่าบุคลากรถ้าเขตก็กลุ่มบุคลากรกลุ่มวิชากลุ่มเกษตรกรกลุ่มส่งเสริมนี่จะต้องสอบเป็นทีมงานที่เหนียวแน่นเพราะองค์ความรู้แต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันที่จะต้องเอาไปใช้ในเวที ของจังหวัดก็ดียุทธศาสตร์ส่งเสริมสถาบัน อารักขาเนี่ยต้องไปด้วยกันเพราะว่าเวลาไปจัดเวทีเนี่ย บางครั้งเนี่ยเกษตรกรอาจจะจัดถามเรื่องอื่นด้วยมันจะได้ตอบโจทย์เข้าไปด้วยเขาจะได้ สิ่งที่เกิดประโยชน์จากเขานอกจากที่จะไปทำแผนอย่างเดียวเพราะการทำแผนอย่างเดียวบางครั้งโครงการมันก็จะไม่ได้อนุมัติมานะ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของปัจจัยแห่งความสำเร็จในการเรียนรู้นะครับ
แนวทางเลยครับแนวทางของการที่จะพัฒนาหลักสูตรต่อในอนาคตทั้งในแง่กระบวนการและเนื้อหาครับ
แนวทางต่อไปนะคืออยากให้มันมีเป็นรูปแบบอะไรนะตั้งแต่เริ่มต้นที่จะทำงานตรงนี้ สร้างคณะทำงานให้ชัดเจนเลยนะ แล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจ แล้วคณะทำงานเนี่ยจะต้องร่วมกันวิเคราะห์นะแล้วก็หาเทรนพัฒนาหลักสูตรนะว่าภาคทฤษฎีเนี่ยเราควรจะคุยเรื่องอะไรบ้างนะในออนไลน์แล้วก็ ในภาคฝึกปฏิบัติที่เป็นออฟไลน์และทักษะตัวไหนที่มันมีความจำเป็นที่น้องจะต้องเรียนรู้เพราะบางครั้งมันเรียนรู้ในทฤษฎีไม่ได้ต้องเพิ่มเติมเต็มให้นะครับ แล้วก็ ดูเรื่องแม่เมื่อมีหลักสูตรแล้วก็ลองร่วมไปดำเนินการนะในตรงนี้แล้วก็มีการประเมินก็ หาโอกาสปรับปรุงต่อไปนะครับอันนี้นะผมอยากจะเป็นแนวนี้นะ
ครับ ก็มีฝากไว้หลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะความชัดเจนตั้งแต่ตัวกลไกก็คือตัวคณะทำงานนะครับซึ่งคิดว่าก็เป็นโจทย์ที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องคุยกันที่มีรูปแบบที่ชัดเจนมีความเข้าใจตรงกันแล้วก็ ความที่ต้องคุยกันเรื่อง
Hello, welcome to the conferencing system.
ตัวทฤษฎีตัวเนื้อหาเนาะ
ใช่ครับ
นะจะต้องชัดเจนร่วมกัน
Please enter the conference number followed by the pound.
ตั้งแต่ต้นว่าประเด็นอะไร บ้างที่ต้องเติมเต็มเนาะซึ่งอาจต้องเตรียมการกันแล้วก็ในการปฏิบัติจะปฏิบัติอะไรอย่างไรนี่เป็นประเด็นที่พอสมควรได้ฝากไว้ขอบคุณทางเขต6เนาะแล้วก็ทางเพชรบูรณ์ด้วย
ครับอาจารย์ ครับผม ครับผม